เศรษฐีนครสวรรค์รับเงินทีวันละหมื่นหมื่นล้าน เปิดโรงสีปั๊มน้ำมัน เพื่อนคณิน พานางเอกดังไหว้แม่ หลังคบนานหลายปี หล่อบ้านรวยพระเอกช่องสามคนนี้ คือทายาทธุรกิจปั๊มน้ำมันที่ใหญ่สุดในนครสวรรค์ เป็นนักแสดงและนายแบบชาวไทย สังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีช่องสาม เป็นที่รู้จักจากบทบาทยงยุทธในละครพีเรียดดราม่าเรื่องสุดแค้นแสนรัก และรตีลวงที่เพิ่งจบไป จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากเพื่อนคณินชอบประดิษฐ์ หนุ่มเจ้าของแววตาขี้เล่นยิ้มสดใส อดีตภาพจำคือหนุ่มมาเซอร์ ปัจจุบันกับผมทรงใหม่ที่หล่อกว่าเดิม แค่เห็นเป็นพระเอกมาติดดิน ใครจะรู้ว่าหนุ่มเพื่อนนั้น ธุรกิจครอบครัวมีมากมาย ทั้งโรงสีเจ้าของบริษัทล้อปูนผลไรซ์มิลจำกัด ผู้ผลิตข้าวตราบัวชมพู ฟาร์มไก่ รวมถึงปั๊มน้ำมันที่จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งถือว่าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่มากที่สุดในจังหวัดนั้นเลยก็ว่าได้ ใครผ่านไปเส้นทางนั้นจะพบว่าปั๊มนี้มีสัญลักษณ์รูปภาพหล่อๆของเขาอยู่ในปั๊มเต็มไปหมดเลยจ้า ปัจจุบันหนุ่มเพื่อนมีเจ้าของหัวใจแล้ว โดยเขาคบหาดูใจกับนักแสดงสาวรุ่นน้อง ซีนภัทรากร บุษราคำวดี ที่พบรักกันในกองละครเรื่องที่นี่มีรักเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ปัจจุบันก็คบกันมาได้ราว ห้า ปี ถือเป็นคู่ที่น่ารักทีเดียว เพื่อนคณินวางแผนที่จะบวชมาสักพักแล้ว เพียงแต่รอให้ละครอีกสองเรื่องถ่ายให้เสร็จสิ้นก่อน ล่าสุดได้เข้าพิธีอุปสมบทเพื่อทดแทนคุณพ่อแม่ไปเมื่อวันที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร โดยได้ฉายาทางธรรมว่าสุจิตโต แปลว่าผู้มีความคิดอันงามประเสริฐ จากนั้นได้ปฏิบัติธรรมที่วัดธรรมสุขเกษมสวรรค์ อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง ช่วงเวลาหนึ่ง ก่อนจะลาสิกขาเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา รวมเวลาบวชหนึ่งเดือน ตอนนี้เรียกได้ว่าเพื่อนคณินเป็นพระเอกคิวทองเลยทีเดียว เพราะมีละครออนแอร์พร้อมกันถึงสี่เรื่อง นั่นคือละครข้ามเรื่องละตีลวงคู่กับชิปปี้ซิริน ต่อมาเป็นละครเย็นอ้อมฟ้าโอบดิน ประกบคู่กับบัวนรินทิพย์ที่เพิ่งจบไปเหมือนกัน ได้ถ่ายรูปจบเป็นรูปแต่งงานนั้นชาวเน็ตต่างคอมเมนต์กันอาทิเช่น เจ้าบ่าวหล่อบอกต่อ หล่อมากหล่อแบบจริงๆ ไม่ได้ชมแบบแพทเทอร์ สามีแห่งชาติตัวจริงค่ะ ทำเอาอยากเห็นเพื่อนคณินเป็นว่าที่เจ้าบ่าวจริงๆเลย คุณแม่อดุลลักษณ์เป็นแม่ของเพื่อนคณินเคยเผยไว้ว่าดีใจที่ลูกโตขึ้นทุกปีมีความรับผิดชอบแล้ว ส่วนใหญ่ยังเป็นห่วงเรื่องงาน การพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ แต่หลังๆเขาก็เริ่มดูแลตัวเองแล้ว ส่วนเพื่อนเองก็มีกลับบ้านไปดูแลธุรกิจของที่บ้านบ้าง แบ่งเวลาเรียน เวลาทำงาน ส่วนเรื่องแฟนแม่ไม่ว่า เพราะเป็นเรื่องปกติของลูกผู้ชาย ถ้าไม่มีเลยก็เป็นเรื่องแปลก ส่วนความสัมพันธ์กับนางเอกใหม่น้องซีนภัทรากร ก็เป็นคนที่สนิทคนหนึ่ง คุยกันรู้เรื่องได้ร่วมงานกันบ้าง แม้จะเคยไปร่วมต่างประเทศกันมาบ้างแล้ว ตอนนี้ก็น่าสนิทสนมแล้วนะ รอติดตามว่าที่เจ้าบ่าวในชีวิตจริงเลยค่ะ